ช่วงนี้ ระวังแบบว่ายังไงดีอ่ะ ไม่สบายแล้วติดกันนะครับ เอาหมดเลยวันนี้ ใช่เพราะว่าเราปกติเราต้องแบบระวังเป็นพิเศษช่วงนี้ จริงหรือเปล่า ปีนี้นี่ผมได้ใส่โค้ทป่ะ ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่แต่ว่าผม เหมือนปีนี้เนี่ยเพิ่งจะได้ใส่โค้ทเพราะว่าผมบอกพี่เขาบอกว่าเนี่ยผมแบบใส่ชุดแบบธรรมดาไปแล้วผมอยากใส่โค้ทบ้าง อะไรอย่างนี้พี่ก็เลยหาโค้ทให้ เลยก็เป็นตัวนี้นะครับ แต่หน้าผมมันไม่ได้มืดใช่ไหม มืดเหรอ นี่ตรงนี้ตรงนี้ มีไฟตกปะ ประมาณนี้ โอเคโอเค วันนี้โอเค ไม่ตรงนั้นเดี๋ยวแบบหน้าเรามันจะแบบมืดมืดไง เออไม่สวย หรือเปล่า ทำไมวันนี้ทุกคนเงียบจังเลย วันนี้ทุกคนเงียบจัง
อยากฟังเธอพูดไง
นะอ๋ออยากฟังเสียง ทานข้าวกันยังครับ ยัง เฮ้ย หิวมากไม่แล้วจบนี้ไปไหนต่อนะ กินข้าว กินข้าวที่ไหนกินที่นี่ ร้านข้างล่างอร่อยนะมีร้านหมูกรอบ อ่า ฮะ อาจจะแพงที่นี่ อาจจะแพง ที่นี่คือ ทานไปสองมื้อแล้วครับมื้อเช้ากับตอนบ่ายครับเดี๋ยวรอตอนเย็นทีเดียวจริงๆไม่ค่อยชอบกินข้าวเลยตอนเช้าชอบกินตอนบ่ายมากกว่า ใช่ตอนเช้านี่กินกาแฟ ดื่มกาแฟ
เป็นหนุ่มแล้วไงเป็นหนุ่มแล้วไง
แบบไม่ใส่น้ำตาล หวานมากแบบไม่ใส่น้ำตาลก็ยังรู้สึกว่ามันหวานเองอะพี่ พูดไปเรื่อยครับ โทษครับ โอเคครับเนี่ยคนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆผมแบบ ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นไงทุกคนตื่นเต้นไหมตื่นเต้นกัน ตื่นเต้นมากๆผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ว่าเราจะได้เล่นกับแอมด้วยก็ได้เล่นกับพี่ชาคริตด้วย ต้องทำการบ้านหนักกันบ้าง จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า จริงหรือเปล่า เอาล่ะใครมีคำถามไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ เอาเปิดคำถามเปิดคำถาม ไม่มี อาจจะหิวข้าวกัน เขิน เขินใครเขิน เราเขินคนรอ เราสวย ใช่ไหมเราสวยไหม สุดๆเลิศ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  อะไรนะครับ จองที่พักแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อบัตรงานบางแสน ยังไม่หมดปะ วันที่9เฮ้ยยังไม่หมดนะครับทุกคนอย่าลืมไปบางแสนเฟสกันด้วยนะครับ
ไป
ไปหรือเปล่าไปหรือเปล่าโอเคหาที่พักกันได้หรือยัง ใครยังหาไม่ได้นะครับก็ รีบจองนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะฮะ ยังไม่ได้เริ่มซ้อมเลยอ่ะบางแสนแต่ว่าก็คิดโชว์คร่าวๆไปแล้วนะว่าเราจะโชว์เพลงไหนบ้าง อะไรนะครับ แน่นอน ปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะ ไม่รู้ ปล่อยแล้วแหละ พฤศจิใช่ไหม ได้ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วได้ฟังแน่นอนนะครับบอกเลยว่าแบบบางแสนเฟสเนี่ย จะเล่นไงดีอ่ะจากเย็นๆเนี่ยบอกเลยว่าร้อนแน่นอน ปนๆกันไป ปนๆกันไปแซ่บกับเศร้า เศร้าก็อันนี้ไงไหนว่าจะไม่ไปไง แต่ถ้าแซ่บนี่อาจจะเพลงต่อไป ไม่ spoil นะไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นไงเราแบบ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเหรอ เอาแบบตื่นเต้นมากๆไงเราก็แบบไม่ spoil ดีกว่า แต่ว่าเป็นแบบแนวแบบ medium เป็นแนว medium ยังคงความแบบว่าเป็นแบบเอกลักษณ์ Diamond ฟังแล้วรู้สึกแบบว่าสวยขึ้นมาเลยครับ
ใครสวยใครสวย
แอบจีบไหม พูดถึงเพลงพูดถึงเพลง เพลง นะ อ๋อพอดีก็เป็นแบบปลั๊กไฟ ชอบช็อตเพลงไง ขับแง่มากเลย เขินนะ เขินนะทุกคนจริงๆนะ จริงหรือเปล่า มีคำถามไหม ไม่มีด้วย อ่ะให้ถามคำถามมีคำถามไหม ถามคำถาม ถามมาเดี๋ยว เขินทำตัวไม่ถูกจริงๆอันนี้มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย9 โมง มาที่เนี่ย9 โมง 9 โมงเฮ้ยห้างเปิด10 โมง มารอก็คือขึ้นมารอเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่าง นี่ แต่ผมมา8 โมง ผมมา8 โมง เขานัดให้มารอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แบบว่า เขาเรียกว่าดีหมดแรงช่วงนี้เพราะว่า เขาเรียกดี นอนน้อยอ่ะนอนน้อยแล้วก็ตื่นเช้าทำให้แบบว่ามันก็ อันนี้เรียกว่ามีไหม มี energy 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 เรามีนะ โอเค แบบว่า ชื่ออะไร ไม่มีคำมีคำถาม
เหมือนท่านั้นเลยท่าตาโอเค
ครับ ครับ นะครับ เฮ้ย
เฮ้ยแล้ว
last one รวมตัวกันเป็นยังไงบ้าง แบบว่าผมคิดถึงมากเลยนะเพราะว่า ผมเนี่ยเรียกไงดีเป็นคนที่ คิดถึงพี่ๆเขามากก็จะเห็นในแบบเขาเรียก broadcast ว่าเราเนี่ย พยายามแบบทักหาว่าพี่เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างในกลุ่มเราก็ถามว่าเฮ้ยพวกพี่ทำอะไรกันอยู่คิดถึงเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบตัดพ้อตัดพ้อแต่พอเราแบบว่าคิวแบบโทรมาว่า เฮ้ยไดมอนด์เดี๋ยวมีแบบไปซ้อมกับ LAZ1 เราก็แบบว่า ดี ดี fulfill เอาเลยเอาแบบว่าถึงวันนั้นจะไม่ว่างก็เอาเลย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  เพราะเราคิดถึงพี่เขามากๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็ กลับนะ กลับมาดี ไม่ได้ทะเลาะกัน อยากอ๋อกลับมาดีใช่ไหมอ๋อผมได้ยินว่ากลับมาดี กลับมาดีกลับมาดี เฮ้ย แน่นอนเราเป็นชีแสงหรือเปล่า เอ๊
ใครก็
ไหนใครเป็นชีแสงบ้าง
ใครๆก็เป็นชีเศษหัวแหละ
เอ๊ ชีแสงอะไรนะครับ กลับมาดีเลยครับ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า อยากถ้าถามว่าอยากไหมอยากเหมือนกันนะฮะอยากปล่อยเพลงเพราะรู้สึกช่วงนี้แบบอินกับบอยแบนด์อยู่ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราแบบทำเพลงเดี่ยวมาเพื่อจะเขาเรียกไงดี เราต้องเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนเราเก็บประสบการณ์เดี่ยวเรียกไงดีเรามาจากวงใช่ไหมเราไปเดี่ยวแล้วเราอาจจะไปโชว์ของ ก็ได้ เก็บตังค์รอซื้อบัตร ปีนี้หรือเปล่าปีนี้หรือเปล่า
ให้ความหวัง
เป็นสิ่งที่คุยกันไว้เป็นแบบดราฟต์ไว้
อย่าให้ความหวังนะ
ได้ จริงจริง จริงจริง รอเลยรอเลย ได้ครับ เร็วๆนี้เร็วๆนี้ ปล่อยเพลงเร็วๆนี้ปล่อยเพลง
ตกใจเงินไม่พอ
แล้วเดี๋ยวเรามีปล่อยเพลงใช่ไหมมีปล่อยเพลงเรามีบางแสนเฟสที่เราจะไปเจอกันนะครับ อุ๊ย ปลายปี อุ๊ย อุ๊ย แต่จริงๆอ่ะปีนี้ก็มีแบบว่า big surprise เป็นแบบว่า spoil ให้แล้วกันเป็นแบบว่าสิ้นปีนี้ ใหญ่กว่านั้นอีก
ขนลุกแล้ว
อันนี้คือผมนะฮะยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าผมบอกไปเนี่ยคือผมหัวหลุดแน่นอน ใช่เราเลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้ก่อนโอเคเราเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแต่ว่าสิ้นปีนี้นะครับ เขาเรียกว่าเคลียร์คิวให้ว่างดีกว่า แน่นอน อะไรนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ไม่รู้อะไรนะ พูดไม่ได้บอกไม่รู้ไว้ก่อน ได้เดี๋ยวเก็บเป็นความลับเอา ไม่ได้ เก็บเป็นความลับแต่มือถือยังได้ มือถือยังได้ มีมือถือ ไม่ได้เนี่ยทีมงานยังไม่รู้เลย พูดจริง ทีมงานยังไม่รู้เลยแต่ว่า เขาเรียกไงดีอ่ะ มันมีแน่นอน ไม่บอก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 บอกว่าเคลียร์คิวเคลียร์คิวไว้ สิ้นปีสิ้นปี อ่ะก็เร็วๆนี้นะครับปล่อยเพลง ปล่อยเพลงนะฮะ ไม่แต่ว่าเพลงที่5คือผมอยากจะ present มากๆเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมเนี่ย เขียนเองทั้งเพลงเลย ได้ลองฟังนะครับเป็นแบบบทเพลงที่ถ้าพี่สาวฟังนี่น่าจะเขิน
spoil ใน MV หน่อยได้ไหม
ฮะ อะไรนะครับ ไม่อกหักแล้ว เฮ้ย เนี่ยผมเริ่มหลุดอะไรออกมาบ้างแล้ว
spoil ใน MV หน่อยได้ไหม
อะไรนะ อ๋อเหรอ ยังไงอ่ะ ไม่บอก อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่เป็นเพลงไม่อกหัก แบบเป็นเพลงแบบว่า ไม่รู้
ไม่รู้ถ้าแบบใช่
อะไรนะ ถ้าเพลงห้าไม่ยาก เพลงห้าไม่ยากเพลงสี่ยากกว่า งงง อะไรนะครับ ไม่ได้ โอ้ย spoil ท่าเต้นตรงนี้เขาก็แบบรู้กันหมดนะ ท่าหนึ่งเหรอ
เดียวได้เดียว
ท่าเดียวไง
อ่า
ผมจะ ทุกคนเนี่ยลางานกันมาเจอเรานะฮะ การคืนกำไรให้กับทุกคนนะฮะ แค่ท่าเดียวนะ เราไม่ spoil แล้วนะ อันนี้ แค่นี้แค่นี้แค่นี้ เตรียมอะไรไงดีอ่ะ เตรียม อะไรเตรียมร่างกายกันดีๆนะครับทุกคนผมอยากเห็นทุกคน เล่น challenge นี้ มันง่ายมันง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ครับ นั่นแหละครับ ฝาก อยากฝากด้วยนะครับอัลบั้ม Recolor จริงๆตอนนี้ก็ กำลังทำเพลงตัวเองอยู่เหมือนกันกำลังทำเพลงตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับก็ เอาไปให้เขาฟังแล้วเขาก็ชอบมากๆ
เขา
หมายถึงว่าผู้บริหาร นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ แต่นอกเหนือจากผู้บริหารก็มี
ใคร
ไม่ได้หรอก
ที่อยู่เกาหลีหรือเปล่า
ฮะ
ที่อยู่เกาหลีตอนนี้หรือเปล่า ที่อยู่เกาหลีตอนนี้หรือเปล่า
ฮะ
ที่อยู่เกาหลีตอนนี้
ไม่รู้ไม่รู้ นั่นแหละก็มีบ้างก็ให้แบบเพื่อนฟังอะไรอย่างนี้ ยังไงทั้งเพื่อนมีทั้งน้องแหละ ทำตัวไม่ถูกแล้วตอนนี้ทำตัวไม่ถูกแล้ว ผมอยากจะแบบว่าเขินแล้วก็หมุนหายไปเลย เอาละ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 ฝากด้วยนะครับ ก็อยากฝากนะครับอัลบั้ม Me Color นะครับ ก็บอกเลยว่าปีนี้ก็มีอะไรให้ติดตามกันเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีซีรีส์นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เปิดกล้องแล้วนะครับยังไงอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็อาจจะมีคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยนะครับ ในช่อง ไหน ช่องไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ชื่อช่องอะไรนะ เออดีมายสตูดิโอ เนี่ยลืมได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์นะครับให้ติดตามในช่อง D My Studio นะครับ อาจจะเป็นแบบ vlog ทั่วไปตอนทำเพลงบ้าง ไปทำนู่นทำนี่บ้าง เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมช่อง D My Studio นะครับ ก็ ปลายปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราได้มันกันต่อ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เราจะเจอกันครับ ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ดีใจมากนะครับ ทุกคนที่มาเจอกันนะครับ ก็ อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะฮะ ไม่ลืมนะไม่ลืม ไม่ลืมแน่นอน ข้าวนะถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ใช่ข้าว ผมพูดเล่นผมพูดเล่นไม่เป็นไร ครับผมก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับเร็วนี้ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเราไว้เจอกันนะครับจริงเปล่า ขอแบบ R สองสองวิวสองวิว ไอ้หูระเบิดได้ครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มากันในวันนี้นะครับกลับบ้านปลอดภัยนะครับได้ครับแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปต่อ ถ่ายรูปได้ไงถ่ายรูปได้ไง จะได้แบบว่ามีอะไรติดตามชมใน Instagram อะไรอย่างนี้นะครับ ได้ครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย ถ่ายรูปรวมหนึ่งทีนะครับ ได้ครับ
เรา
สบายมาก ขออนุญาตนั่งนะครับทุกคน ให้บอก มาทุกคน ดูกันดีกว่า พร้อมไหมครับ ถ่าย โอเคครับทุกคน สองนิ้วสองนิ้วแบบคิ้ว นะครับ ครับ ท่าหนึ่งท่าไหนอยู่ไหนนะ นี่เหรอ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ น่ารักจังเลยไป
เมียวเหลืออะไร
ยังเหรอ สองท่า สองท่า
หัวใจไม่หัวใจ โอ้ตายตอบไปเลย
ท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง
ออก
ไอเยี่ยม
อ๋อ
ยิ้มดีมาก
นี่แหละ
อีกท่าหนึ่ง อ่ะวิดีโอหนึ่งคลิปนะฮะ ว่าอะไร คิดก่อน ว่าอะไร Diamond ไหม Diamond ไหม Diamond
เอางี้ทุกคนพูดว่า Diamond แล้วมันตอบว่า
เอาล่ะทุกคนนะครับเรามาสามัคคีกันดีกว่า เราสามัคคีกันนะครับ คลิปนี้จะอยู่กับเราไปอีก100 ปี นะไป
หนึ่งสองสาม
ในคลิปนี้ นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกินข้าวนะ